สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาทำบุญที่วัดนะครับทักทายนะครับ วันนี้ฝนตกไหมครับที่จังหวัดอื่น หรือว่าอำเภออื่นนะครับอำเภออุทุมพรพิสัย ที่บ้านผมเนี่ยไม่ค่อยตกนะครับ ตกไม่แรงมาก พอดินลายนะครับ ไม่มีฝนเลย นะครับ มีแต่อากาศครึ้มๆอย่างนี้ทั้งวันเมื่อวานนะครับ ที่โพธิสุวรรณก็ตกหนักอยู่นะครับ บอกว่าตกแรงอยู่เห็นป้าๆยายๆบอกนะครับ ก็วันนี้ก็มาทำบุญที่วัดแล้วก็จะมา บอกว่าคลิปต่อไปที่จะลงก็คือคลิป หนังกลางแปลงนะครับจำปาทองคลิป2นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับ เป็นคลิปที่จำปาทองที่หมู่บ้าน สำโรงหนองกาที่อำเภอรัตนบุรีนะครับคลิป2ที่ผมได้ตัดเสร็จเมื่อวาน แล้วก็จะลงในคลิปต่อไป เป็นบรรยากาศหนังที่ ไฟแสงสีระบบเสียงดีมาก แล้วก็คนดูเยอะนะครับ ในบรรยากาศแบบเก่าๆก็เอาบุญมาฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปหนังนะครับผม สวัสดีครับ